คุณได้แต่สั่งสั่งสั่ง สั่งอย่างเดียวให้พวกเราทำ1 2 3 4 5เราสู้จนถึงข้อที่10เมื่อไม่ไหวแล้วเราถึงได้โวย ประมงเป็นอาชีพที่อดทนมากเราคิดว่าไม่เป็นไร เราทำได้อะเราให้ความร่วมมือเราทำได้ แล้ว กฎหมายยังตามไปรังแกเราถึงกลางทะเลอีกค่ะ
อันนี้เขาเรียกขนมอะไรครับ
เขาเรียกขนมโป๊งเหน่งค่ะ
อ่าฮะขายมานานหรือยังครับ
ขายได้สักระยะหนึ่งแล้วค่ะ
ฮะแล้วขายดีไหมครับผม
เป็นบางวันนะคะบางวันก็ขายดีบางวันก็เหลือ แล้วแต่เป็นบางวัน
ฮะ
จริงๆแล้วเราก็ทำมานานมากแล้วค่ะแต่ เรามาเจอปัญหาตอนช่วงที่ว่า รัฐบาลออกกฎหมายเมื่อปี58ซึ่งมาเยอะมาก เราก็สู้กันมาทำกันมาแต่ว่ากฎหมายก็ไม่หยุด มันก็ตามมาด้วย คนงานขาดแคลนคนงาน เรือก็ต้องจอด แล้วก็เจอปัญหาเอกสาร ซึ่งเราผ่านตรงนี้ยากมาก เริ่มจาก 2-3 ข้อเป็น10 10 ข้อเป็น20 ข้อ แล้วก็มีหลายฝ่าย ที่มาตรวจเอกสารมีหลายหน่วยงาน ทำให้เราผ่านหน่วยนี้ได้ผ่านหน่วยนี้ไม่ได้ เรือออกทะเลไปแล้วออกได้แต่พอเข้ามาจะออกใหม่ก็ไม่ได้ก็ต้องไปเตรียมเอกสารใหม่คือต้องเคลียร์ทุกรอบ ซึ่งระยะเวลาการที่เราทำเรือที่จะออกมันใช้เวลาตามธรรมชาติ เราก็ไม่ได้ออกตามเวลาที่เราต้องการ แบบนี้ค่ะมันยากมากแล้วก็อยู่ๆมาก็ แบบรับภาระขาดทุนสะสม คนงานก็หาไม่ได้ เรือต้องจอด เป็นอย่างนี้ค่ะปัญหา ที่ตามมาก็คือ เราออกทะเลไม่ได้ ค่ะ ความฝันของเขาคือ อยากจะมีเรือสักลำ เริ่มอาชีพประมงเลยนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นไต่คือเป็นคนงานออกทะเลเป็นลูกน้องเรือธรรมดา เราก็พยายามฝ่าฟันกันมา ก็ได้ซื้อเรือ พอได้ซื้อเรือ เป็นเจ้าของเรือ เขาก็ยังออกเรืออีก โดยที่ว่าเราก็ดิ้นรนเพื่อครอบครัวเขาดิ้นรนมาก แต่ พอเราได้เรือมาแล้วก็มาเจอปัญหาเมื่อปี 58 รัฐบาลเข้ามาควบคุม การทำประมงมีกฎหมายมากมาย บีบบังคับเราให้เราทำจริงๆแล้วอะถามว่า เราก็พร้อมเราไม่ดื้อที่จะเข้าระบบตรงนั้นแต่ รัฐบาลเอากฎหมายกับความเป็นจริงอะ มันไม่สอดคล้องกันเอามาใช้กับเรา อาชีพนี้เป็นอาชีพที่เสี่ยงสูงเสี่ยงทุกอย่างออกไปนี่เรือลอยน้ำแล้วค่ะมันไม่มีอะไรเลยที่ประกันชีวิตเขาได้แม้กระทั่งคนทำประกันยังไม่ทำเลยค่ะอาชีพประมงยังไม่เข้าทำเขารับทำประกันเลยจากประสบการณ์ตรงนะคะที่เคยออกทะเลไป10 วัน เจอคลื่น 2-3 เมตร หลบไม่ได้มีแต่เรือลำเดียวลูกน้อง30-40 ชีวิตต้องอยู่ในเรือลำเดียว วัดดวงกับธรรมชาติ ถ้าไม่เจอโดยตรงก็รอดกลับมา แล้วกฎหมายออกมาอย่างเงี้ยค่ะเอาบีบบังคับเราแถม ไม่เคยประกันราคาปลาให้เราเลย เราได้มากได้น้อยเข้ามาต้องหาแม่ค้าซื้อเอง เรือที่จะออกทะเลไปอ่ะมันมีทั้งน้ำลึกน้ำตื้น แล้วเราต้องหากินอยู่กับธรรมชาติ เช่นเรืออวนล้อมจับ เหมือนที่บ้านป้าทำอ่ะ มันจะออกเฉพาะเดือนมืด ถ้าเดือนหงายปลาก็ไม่มีเขาจะออกตามธรรมชาติ ถามว่าเรือออกทะเลไปวิ่งออกไปไปจะถึงที่ทำการประมงอ่ะ 22 ถึง 25 ชั่วโมงกว่าจะได้ทำการประมง ถามว่าเมื่อกฎหมายออกมาครอบคลุมว่าคุณต้องออกเวลานี้นะออกก่อน2 ชั่วโมงออกหลังก่อนชั่วโมงคุณต้องแจ้งนู่นนี่นั่นนะบางครั้งมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงที่เราทำประมงคุณศึกษามาดีแค่ไหน กับ การที่ใช้ชีวิตธรรมชาติเขาทำอาชีพธรรมชาติที่เขาทำเนี่ย คุณศึกษามาดีพอหรือยัง ทำประชาพิจารณ์หรือยังคุณมาถามชาวบ้านบ้างไหม ว่าผลกระทบอ่ะมันเป็นยังไง เพื่อนฝูงหลายครอบครัว ต้องหมดตัว ต้องขายเรือขายบ้าน ติดหนี้ ครอบครัวมีปัญหา พ่อแม่ลูกมองหน้ากันไม่ติด ด้วยกฎหมายที่ทำให้แตกแยก ทุกวันนี้ ประมง ไม่มีใครได้เหลียวแลรับการดูแลเราร้องขอมาตั้งกี่ปีแล้วค่ะไม่เคยได้รับการดูแล คนไทยไม่มีจะออกเราใช้ต่างด้าว คุณก็บังคับ เรือ60 ตันกอดขึ้น คุณก็บอกต้องใช้คนไทยควบคุมถือใบในท้ายใบอินเนียถ้าไม่มีออกทะเลไม่ได้
เรือปั่นไฟ ก็ต้องใช้คนไทย แล้วถามว่า ประมงจะเอาคนไทยมาจากไหน เช่นที่บ้านเนี่ยค่ะ โดนเรือปั่นไฟไปหนึ่งลำ จอด ล็อกพวงมาลัย แล้วถามที่บ้านก็ไม่มีแพ ดีนะเป็นเฒ่าแก่ที่ใจดีอยู่กับเขามานาน เขาให้จอดเรือค่ะ ทั้งชุดเลยตอนนี้เรือปลาหนึ่งลำ เรือปั่นไฟสี่ลำ เขาต้องแบกรับภาระให้จอดเรือ คุณคิดไหมว่าเราลำบากแค่ไหน แล้วมันไม่ใช่มีแพจอดเรือเป็นส่วนตัวทุกลำ ไม่ใช่ค่ะ ต้องอาศัยแพเขาจอด แล้วที่อาศัยจอดคือต้องเสียเงินนะคะ ไม่ใช่ไม่เสีย เสียเงิน แล้วถามว่าถ้าคุณจับเรือเข้ามา คุณมีที่ให้เขาจอดไหม ก็ไม่ แต่คุณให้เขาไปหาที่จอด ไปแบกรับให้เขาแบกรับภาระ เพราะความที่คุณไม่ศึกษา ไม่คิดจะตามดูผลงานมั่งว่าเราเจออะไรเป็นอะไรและยังไง ถ้าเป็นไปได้นะ ตอนนี้ก็อายุกันมากแล้วค่ะ ไม่มีทุนและเป็นหนี้ เป็นไปได้นะคะ ช่วยมาซื้อเรือเราเถอะขอร้องจะให้กราบก็ได้ ช่วยมาซื้อเรือเราคืน ซื้อไปเลย เพราะเราไม่มีที่จะจอดแล้วเราก็ทำต่อไม่ได้ มันเป็นปัญหาใหญ่มาก
ประมงไทยรายวัน ขอขอบพระคุณที่อนุญาตให้ทางเราได้ถ่ายทอดเรื่องราวผลกระทบจากกฎระเบียบมากมายต่ออาชีพชาวประมง ร่วมสนับสนุนพี่น้องชาวประมงไทยต่อไป
ฝากร้านป้าน้อย ขายโป๊งเหน่งแหลมเจริญด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหลืออาชีพเดียวแล้วค่ะ ไม่มีอาชีพอื่นแล้ว เรือก็ออกไม่ได้ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาช่วยป้าอุดหนุนขนมโป๊งเหน่งป้าด้วยนะ ฝากร้านด้วยค่ะ